โดยนักวิชาการประมงนะคะล่าสุดก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบปรากฏการณ์ดังกล่าวค่ะซึ่งได้มีการชี้แจงเลยนะคะว่าเป็นช่วงของน้ำขึ้นสูงสุดค่ะและเป็นช่วงฤดูของปูแสมนะคะผสมพันธุ์วางไข่ไม่เกี่ยวกับเรื่องร้ายต่างๆค่ะ
ครับ
จากกรณีที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของปูแสมนะคะที่มีจำนวนนับพันๆตัวเลยนะคะโดยทางด้านของนักวิชาการประมงชำนาญการค่ะคุณธีรพงษ์อภัยภักดีนะคะหัวหน้ากลุ่มพัฒนาและส่งเสริมอาชีพพร้อมกับนายประเสริฐนะคะทองสมบูรณ์เจ้าพนักงานประมงชำนาญการหรือว่าผู้ช่วยประมงอำเภอค่ะได้ไปลงพื้นที่สังเกตการปรากฏการณ์ปูแสมที่บอกมานะคะที่บริเวณป่าชายเลนริมถนนศักดิเดชนะคะ
ครับ
ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 23 ค่ะ
ซึ่งโอ้โหประชาชนที่เห็นก็อย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไปตื่นตระหนกนะเอ๊ะจะมีเหตุร้ายหรือเปล่าเป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งหลังจากการตรวจสอบนะครับคุณธีรพงษ์เนี่ยก็กล่าวว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นคาดว่าจะเป็นสาเหตุที่คือมีน้ำเนี่ยขึ้นสูงสุด
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอน้ำขึ้นสูงแล้วก็ลงอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับทั้งปูนะฮะปูใหญ่ปูเล็กก็จะติดที่ติดอยู่ตามกิ่งไม้ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะลงมารวมตัวกันเพื่อจะเดินไปหารูหรือว่าที่อยู่อาศัยเดิมที่มันเคยอยู่อาศัยว่างั้นเถอะนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็คือยังไม่เคยพบจำนวนปูแสมเนี่ยนะครับมากขนาดนี้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นช่วงวางไข่ด้วยเป็นช่วงผสมพันธุ์พอดีนะครับโดยการวางไข่ผสมพันธุ์ของปูเนี่ยก็จะมีไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะไม่เคยเจอจำนวนเยอะขนาดนี้ชาวบ้านก็เลยอาจจะตื่นตระหนกกันไปแต่ว่าก็ขอยืนยันนะครับว่าไม่เกี่ยวกับปรากฏการณ์หรือว่าลางบอกเหตุอะไรแน่นอนนะครับทาง
อืม ค่ะ
คุณธีรพงศ์ก็ยืนยันมานะครับ